อ่า เราจะใส่ไปเรื่อยๆวันนี้เราใส่ไปสามชั้น
โหกระสอบดำเลยว่าไม่เอา ซักกระดำ
อ่าแล้วยังไงเราจะ
เอาน้ำลดแล้วได้เลยไง
เราไม่ใส่ เราจะเป็นยังไง
อืม ต้องทับเอาเลยทับเอาเนี่ยอันนี้ทับเอาเนี่ยให้มันหนัก เอาน้ำใส่นี่
ไม่ใส่กระสอบแล้วเพราะว่ากระสอบดำ ใส่น้ำเข้าไปทับเลย
เดี๋ยวนะขัดนี่หน่อยให้มันเอี่ยมนิดหน่อย อันนี้ชุดไม่รู้ชุดไหนมั่งอ่ะหลายชุด ลุงให้มาหลายชุด
ระหว่างรอก็เธอไปดูผักบุ้งหน่อยแล้วกัน อืม บุ้งก็ขึ้นมาแล้วแบบใส่น้ำ สวยงาม ไปดูถั่วงอกกันต่อ ยังรดน้ำยังไง
ต้องยกรถ
รดนี้เลยเหรอ โอเคน้ำมันจะออกไปของมันเองอยู่แล้ว
อืมมีรูออก
เพราะว่ามีเจาะรู ทุกรถสามครั้งกันเหรอ
วันสามรอบเลย
กี่วันถึงจะขึ้น
สามวัน
สามวันเลยกว่าจะขึ้น เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อย เอาไว้ในที่ร่ม
เอาไว้ในที่ร่มด้วย โอเค
มันจะร้อน